มีสุขภาพที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง โดยเฉพาะสุขภาพเรื่องเพศ ช่วยเพิ่มความต้องการทางเพศ เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ เพิ่มคุณภาพของน้ำอสุจิ เสริมฮอร์โมนเพิ่มความเป็นชายอย่างไรให้ปลอดภัย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ สมัยนี้นะคะ หนุ่มๆให้ความสนใจกับการเสริมฮอร์โมนเพศชายกันมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นะคะ ทักแชท inbox เข้ามาปรึกษาแม่จ๋าเยอะมากเลย ต้องการเพิ่มฮอร์โมนเพศชาย อยากเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ใช้ฮอร์โมนตัวไหนดี ตัวไหนใช้ได้ ใช้ยังไง ใช้ปลอดภัย หาซื้อได้ที่ไหน คลิปนี้นะคะ ก็เลยทำมาเพื่อคุณผู้ชายโดยเฉพาะเลยค่ะ แต่คุณผู้หญิงก็สามารถฟังได้นะคะ เผื่อสาวๆบ้านไหนกำลังหาข้อมูลให้คุณผู้ชายที่บ้าน อยากให้เขาปึงปัง แข็งแรง อยากหาฮอร์โมนมาให้เขาใช้ มาฟังกันค่ะ แต่ต้องฟังดีๆนะคะ แล้วก็ต้องฟังให้จบคลิปด้วย ถ้าฟังไปแค่ครึ่งๆกลางๆ แล้วไปหาซื้อฮอร์โมนมาใช้ ระวังจะไม่ได้ผล แล้วก็เป็นอันตรายค่ะ ฮอร์โมนที่เราพูดถึงกันนะคะ นั่นก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน แล้วฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันมีผลอย่างไรกับร่างกายบ้าง ทำไมเขาถึงอยากจะหามาใช้กันจัง เทสโทสเตอโรนนะคะ มีความสำคัญในการช่วยให้คุณผู้ชายนะคะ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง โดยเฉพาะสุขภาพเรื่องเพศ ช่วยเพิ่มความต้องการทางเพศ เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ เพิ่มคุณภาพของน้ำอสุจิ แล้วก็ยังเป็นตัวกำหนดลักษณะความเป็นชายค่ะ ทำให้มีเสียงทุ้ม ผิวพรรณรูปร่างแบบผู้ชาย เพิ่มปริมาณของขนเพชร แล้วก็ขนตามร่างกาย ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็มวลกระดูก ในปัจจุบันนะคะ รูปแบบในการใช้ฮอร์โมนเพศชายนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 3 รูปแบบ 1 ก็คือการกิน 2 คือการฉีด และ 3 คือการทาค่ะ แล้วทั้ง 3 แบบมันมีความแตกต่างกันอย่างไร มีข้อดีข้อเสียอย่างไร แล้วเราควรจะใช้ตัวไหนดี 1 นะคะ ฮอร์โมนแบบกิน ข้อดีก็คือสะดวก ไม่ต้องเจ็บตัว สามารถกินได้เองที่บ้าน ข้อดีก็คือสะดวก ไม่ต้องเจ็บตัว ไม่ต้องฉีด สามารถกินยาได้เองที่บ้าน ไม่ต้องเดินทางไปหาหมอที่สถานพยาบาล ข้อเสียก็คือต้องมีระเบียบวินัยในการกินค่ะ ต้องกินตรงเวลาทุกวัน ก็เหมือนกับการกินยาคุมของผู้หญิงนั่นแหละค่ะ ต้องกินทุกวัน ห้ามลืมกิน แล้วก็ต้องกินแบบต่อเนื่อง แล้วแต่ละครั้งของการกินก็ต้องกินหลายเม็ดค่ะ แล้วก็เป็นวิธีที่ได้ผลช้าที่สุดเมื่อเทียบกับแบบฉีดแล้วก็แบบทา และที่สำคัญก็คือแบบกินเนี่ยมันจะต้องผ่านตับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นพิษต่อตับ 2 ก็คือฮอร์โมนแบบฉีดค่ะ ซึ่งแบบฉีดนะคะจะแบ่งออกเป็น2แบบก็คือแบบออกฤทธิ์ระยะสั้นกับออกฤทธิ์ระยะยาว แบบออกฤทธิ์ระยะสั้นนะคะ จะต้องฉีดทุกๆ2สัปดาห์ แล้วก็ต้องไปฉีดกับคุณหมอที่สถานพยาบาล จะใช้ฮอร์โมนในปริมาณที่ไม่ค่อยมาก ไม่สูงมาก เพราะการออกฤทธิ์ของยากลุ่มนี้นะคะ จะค่อยๆสูงขึ้นในสัปดาห์แรก แล้วค่อยๆลดลงเมื่อครบ2สัปดาห์ ในสัปดาห์ที่3นะคะ ฤทธิ์ของฮอร์โมนก็จะลดลงแล้วก็หมดไป ถ้าหากว่าอยากได้ฤทธิ์ของฮอร์โมนต่อเนื่องก็จำเป็นต้องรีบไปรับยาเข็มต่อไปโดยเร็วค่ะแบบที่ออกฤทธิ์ระยะยาวนะคะอันนี้จะฉีดทุกๆ3เดือนตัวยาจะค่อยๆออกฤทธิ์สูงขึ้นแล้วก็ค่อยๆลดลงอย่างช้าๆข้อดีของการใช้ฮอร์โมนแบบฉีดก็คือเมื่อฉีดเข้าไปแล้วร่างกายสามารถดูดซึมแล้วก็นำฮอร์โมนไปใช้ได้เลยไม่ต้องผ่านตับเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีพิษต่อตับข้อเสียก็คือต้องไปรับบริการที่สถานพยาบาลโดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นออกฤทธิ์ระยะสั้นอันนี้ก็ต้องไปถี่หน่อยทุกๆ2สัปดาห์และราคาก็ค่อนข้างสูงค่ะ3ก็คือฮอร์โมนแบบทาหรือว่าแบบเจลอันนี้นะคะเป็นแบบออกฤทธิ์ระยะสั้นค่ะทา1ครั้งจะมีฤทธิ์อยู่ได้24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นแบบทาก็จะคล้ายๆแบบกินค่ะก็คือต้องทาทุกๆวันนะคะในเวลาเดิมๆแต่บริเวณที่จะทานะคะต้องเลือกบริเวณให้ดีด้วยหลังจากทาแล้วเนี่ยต้องไม่ไปสัมผัสมันอีกนะคะแล้วก็เป็นบริเวณที่ไม่ได้มีขนปกคลุมด้วยยาจะได้ดูดซึมเข้าไปภายใต้ผิวหนังได้ดีมากยิ่งขึ้นบริเวณที่แนะนำก็คือบริเวณหน้าท้องค่ะมันก็จะดูดซึมแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดได้ดีข้อดีก็คือไม่ต้องเจ็บตัวทาได้เองที่บ้านข้อเสียก็คือต้องทาทุกวันคล้ายๆกับยากินแล้วถ้าหากว่าทาแล้วเนี่ยต้องรอให้แห้งก่อนจึงสามารถสวมใส่เสื้อผ้าได้และถ้าทาแล้วยังไม่แห้งนะคะห้ามไปโดนตัวบุคคลอื่นๆมันอาจจะทำให้ฮอร์โมนเนี่ยแพร่ไปสู่บุคคลอื่นได้โดยเฉพาะในผู้หญิงถ้าได้รับฮอร์โมนเพศชายเข้าไปนะคะบ่อยๆนะคะก็ทำให้คุณมีลักษณะของความเป็นชายได้ส่วนเรื่องราคาก็ไม่ต้องห่วงค่ะราคาสูง ฟังมาถึงตรงนี้นะคะก็อย่าเพิ่งรีบไปซื้อมาใช้นะคะฟังต่ออีกนิดนึงนะคะส่วนสำคัญยังอยู่ท้ายคลิปค่ะวิธีการเลือกนะคะเราจะเลือกใช้แบบไหนดีแบบกินแบบฉีดแบบทาส่วนใหญ่แล้วนะคะคุณหมอจะแนะนำฮอร์โมนแบบฉีดที่ออกฤทธิ์ระยะสั้นเพราะเห็นการเปลี่ยนแปลงของทางร่างกายได้ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนค่ะแล้วก็ยังสามารถปรับขนาดได้ง่ายออกฤทธิ์สม่ำเสมอแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเลือกเป็นแบบฉีดนะคะถ้าใครเนี่ยมีข้อจำกัดด้านการฉีดยากลัวเข็มฉีดยาไม่อยากฉีดยาคุณหมอก็อาจจะแนะนำเป็นวิธีอื่นๆค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะถ้าอย่างนั้นเราไปซื้อฮอร์โมนมาใช้กันเลยดีกว่าซื้อแบบทาก็ได้นะถ้าจะเอาสะดวกไม่ต้องเจ็บตัวก็ไม่ต้องกินยาทุกวันไม่ต้องผ่านตับถ้าอย่างนั้นเราเอาแบบทาดีไหม อ่ะใจเย็นๆก่อนนะคะฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยมันยังไม่จบนะคะประเด็นสำคัญมันยังมีอีกนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะสามารถใช้ฮอร์โมนเพศชายได้ถ้าหากว่าใช้ไม่ถูกต้องใช้เกินขนาดใช้ผิดขนาดใช้ไม่ถูกวิธีมันอาจทำให้คุณถึงขั้นเสียชีวิตได้การใช้ฮอร์โมนนะคะมันก็เหมือนกับการใช้ยาประเภทหนึ่งแล้วก็แถมยังเป็นยาอันตรายด้วยเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่คุณหมอจะจ่ายยาให้คนไข้เนี่ยมันจะต้องมีการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายก่อนเพราะการใช้ยาเนี่ยมันมีทั้งผลข้างเคียงถ้าร้ายแรงก็มีอันตรายจากการแพ้ยา เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่จะใช้ฮอร์โมนก็เช่นเดียวกัน คุณควรจะไปพบแพทย์นะคะ เพื่อทำการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกาย ประวัติที่คุณหมอจะต้องรู้นะคะ ก่อนที่จะจ่ายฮอร์โมนให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นแบบกินแบบฉีดแบบทานะคะ ประวัติที่ต้องรู้ก็คือเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า มีโรคอ้วน เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง สูบบุหรี่ไหม มีประวัติเป็นโรคมะเร็งเต้านมในครอบครัว มีประวัติการใช้ยาลดความดัน ยาลดระดับน้ำตาลในเลือด หรือยาละลายลิ่มเลือดหรือเปล่านะคะ แล้วก็ต้องตรวจร่างกายโดยการวัดความดันโลหิต ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงค่ะ เพื่อคำนวณขนาดของฮอร์โมนที่จะใช้นะคะ แล้วนอกจากการซักประวัติตรวจร่างกายภายนอกแล้วนะคะ มันยังจำเป็นต้องตรวจร่างกายส่วนอื่นๆด้วย โดยเฉพาะการดูความแข็งแรงของร่างกาย ก็จะต้องมีการตรวจแลบค่ะ มีการเจาะเลือดไปตรวจ เพื่อตรวจหาความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ระดับน้ำตาลในเลือด การทำงานของไต ระดับไขมันในเลือด และที่สำคัญก็คือการทำงานของตับ ถ้าจำเป็นต้องใช้แบบชนิดกิน ตับคุณแข็งแรงไหม ตับของคุณมันสามารถรับฮอร์โมนได้หรือเปล่า และอีกส่วนที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการตรวจดูระดับฮอร์โมนเพศชายหรือเทสโทสเตอโรนในเลือด เพื่อดูว่าคุณจำเป็นต้องได้รับฮอร์โมนจริงๆหรือเปล่า อาการของคุณตอนนี้มันเกิดขึ้นจากภาวะพร่องฮอร์โมนจนจำเป็นต้องได้รับฮอร์โมนเสริมหรือเปล่า และถ้าหากว่าต้องได้รับเพิ่มรับเสริมเนี่ยต้องเพิ่มขนาดไหนเพิ่มเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ หลังจากได้รับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนไปประมาณ 3-6 เดือนนะคะ ก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายค่ะ เมื่อได้รับฮอร์โมนไปใช้แล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการกลับมาตรวจสุขภาพหลังได้รับฮอร์โมนค่ะ ก็ขอสรุปอีกครั้งนะคะสำหรับหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นะคะ ที่ปรึกษาแม่จ๋าเข้ามานะคะ อยากใช้ฮอร์โมน ใช้ตัวไหนดีไปหาซื้อที่ไหนใช้อย่างไรนะคะ ก็ขอให้ฟังคลิปนี้ให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ตอบอีกครั้งนะคะ เหมือนเดิมที่เคยตอบไปกับทุกๆคนที่ทักมานะคะว่าการใช้ฮอร์โมนเป็นอันตรายจำเป็นต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ อยากจะปรึกษาเรื่องฮอร์โมนก็ทักมาได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย